โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Livecaster กันอย่างเคยวันนี้ก็จะไม่ได้มา ก็จะมา cast เกมอะไรมากหรอกครับผม แต่ผมจะมาบอกว่า ไอคนที่มัน มาด่าเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้เนี่ยที่ผมลงไปเมื่อ 10 กว่าชั่วโมงนี้ เนี่ยครับ channel นี้ครับผมฟลุกเกมเมอร์ครับผม เขาลงคลิปผมไว้คลิปหนึ่งครับ แต่ผมไม่บอกนะว่าคลิปอะไร นะครับ เขาลงคลิปเป็นหน้าเป็น ภาพผมแล้วก็ คือแบบมา อะไรไม่รู้ แบบ มาทำให้ channel ผมเนี่ยหมด เนื้อหมดตัวครับผมไม่รู้จะทำไงผมก็เลยด่าเขาไปครับผม แต่เนี้ยมันหนักกว่านี้ครับผมทั้งที่ผมเนี่ย ไปสร้างทำคลิปเพื่อที่จะทำสร้างบ้านนะผมมาสอนทุกคนสร้างบ้านที่ไม่เคยสร้างกันมาเลยครับผม โอ้ยใส่ มันก็เซ็งอยู่นะผมแล้วก็อีกคลิปหนึ่งครับผมซึ่งเป็นคลิปเกาะครับผมเนี่ยครับ โอ้โหเนี่ย ที่ Gamer Channel เขาบอกว่าถ่ายตามพี่ดากี้ โอเคผมยอมรับว่าถ่ายตามนะ แต่ว่าไม่ต้องมาบอกก็ได้ ผมจะขอเตือนไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิด คือผมรู้ตัวครับผมว่าผมถ่ายตามแต่ผมไม่มีอะไรทำ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยเอาซีนนี้มาทำมา cast เกมด้วยมาเป็นตัว cast เกม ซึ่ง ผมถ่าย ตามหลังพี่ดากี้มา แต่วันเวลาในการออกคลิปเนี่ยเร็วกว่าของพี่ดากี้ เนี่ยครับผมซึ่งผมไม่อยากเอา channel พี่ดากี้มาเกี่ยวด้วยเลยผมไม่อยากจริงๆกลัวว่า channel พี่ดากี้จะเสียหาย ต้องขอโทษแฟนคลับ ของดากี้เกมซี Channel ครับผมอย่าโทษผมกันเลยนะครับเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งใน channel ดากี้เกมซี Channel นะครับผม ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เนี่ยครับก็ถ้าพี่ดากี้ดูอยู่นะผมขออนุญาตเอา channel พี่มาโปรโมทด้วยนะครับผมเผื่อว่าคนที่ดูผมอยู่จะได้มากด channel พี่ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าพี่ดากี้ดูอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็แฟนคลับชาวดากี้เกมซี Channel ด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับที่เอา ชื่อ channel พี่ดากี้มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับกับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ซึ่ง คลิปสอนทำบ้านกับคลิปMinecraft Island Project เนี่ย ผมโดนด่ามาหลายรอบแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้จะทำไง และคลิปที่ผมลงผ่านๆมาเนี่ย มันไม่ได้ผลเหรอ เนี่ย ตอนเนี้ย ผมมีคนดูอยู่500กว่าคน เฮ้ย ไม่อยากกินกระโตะ เบื่อละ ขอเป็นน้ำส้มไม่ได้ไงวะ <laughs> เนี่ย คนดูผม500กว่าคน ผู้ติดตามผมจะ30คนแล้ว แล้ว คลิปผม ลงมาจะไม่รู้จะลงกันยังไงแล้ว ลงมากันตั้ง40กว่าคลิป เนี่ย และผมก็จะ และนอกจากข่าวร้ายที่ผมข่าวที่จะมาบอกคุณผู้ชมนะผม ก่อนจบคลิปนะครับผม ผมจะบอกข่าวดีครับผม คลิปโปรเจกต์ Thunder Strike part แรกครับผม ผมจะให้ทายนะผม ผมให้เวลา 15 วินาทีในการทายว่า Thunder Strike part แรก มีคนดูทั้งหมดกี่คน ผมลงไว้2สัปดาห์ ลงไว้ประมาณ2สัปดาห์แล้ว ปิ้งหมดเวลาครับ และ Thunder Strike part แรกที่ผมลงไป มีคนดูทั้งสิ้น 73 คนครับผม แม่ก็ต้องขอขอบคุณ 73 คนดูทั้งหมดนะครับผมที่ คอยให้กำลังใจผมกับโปรเจกต์ Thunder Strike นี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับผมเพื่อที่ ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ Thunder Strike ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ที่ค้างไว้ก็จะมี Let's Play Season Let's Play Server Season 2 Island Project Season 1 คลิปสอนทำบ้าน แล้วก็ Project Dead Row แล้วก็ ตะลุยเซิร์ฟเวอร์นะผม แล้วก็เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นะผม ก็ นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม วันนี้ก็มาบ่นๆนะผม แล้วก็ มาบ่นในเรื่องที่แบบมาคอยมาด่าผมไปเรื่อยนะผม มาด่าผมนะครับ ใน2คลิปนี้ก็คือสอนทำบ้านกับ โปรเจกต์เกาะ part แรกนะครับผม แล้วก็ มาประชาสัมพันธ์ channel ผมด้วยนะครับผม ก็มีตอนนี้ 27 คนแล้วนะครับผม ก็กดกันมาด้วยนะครับผม ยิ่งกด คลิปผมจะยิ่งออกไปเรื่อยๆนะผม นะครับผมก็มาแค่ 6 นาทีนี่แหละสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนขอตัวลาก่อนขอตัวลาก่อนนะครับผม ก็ อย่าตกใจนะผมว่าทำไมผมมีchannel เยอะ เพราะว่าผมกดกันมาหมดแล้วนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ See you guys yesterday เจอปืน